สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นพันผือบางเรามาติดตามกันค่ะ จากแผนที่อากาศพื้นๆนะคะเมื่อเวลาตีหนึ่งวันนี้นะคะเราก็จะเห็นบริเวณความกดอากาศสูงนะคะหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนที่มีกำลังอ่อนนะคะปกคลุมอยู่บริเวณภาคอีสานนะคะนอกจากนี้อีกเนี่ยก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะคะปกคลุมอยู่บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางค่ะ ส่วนลมที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยวันนี้นะคะเป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ต่อมานะคะเป็นภาพท้ายดาวเทียมนะคะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าในพื้นที่ภาคใต้นะคะตลอดทั้งภาคเลยเนี่ยก็มีเมฆหมากค่ะ แล้วก็เมื่อเรามาแลภาพเรดาร์หัวหินนะคะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้นะคะก็จะพบกลุ่มฝน กำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มแหลกๆนะคะอยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สุราษฎร์ธานีนะคะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้เช่นเดียวกันนะคะก็พบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะปกคลุมอยู่บริเวณ อำเภอเกาะสมุยนะคะนอกจากนี้อีกเนี่ยก็มีกลุ่มฝนกำลังอ่อนค่ะอยู่บริเวณ จังหวัดพังงานะคะซึ่งแนวโน้มหลังจากนี้ก็จะเคลื่อนเข้าปกคลุม ในพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ค่ะ ส่วนภาพเรดาร์สถิงผ่านค่ะตอนเก้าโมงครึ่งวันนี้เช่นเดียวกันนะคะก็พบกลุ่มฝนหนึ่งกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มเล็กๆนะคะอยู่บริเวณเกาะสมุยแล้วก็หน้าชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยก็มีกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะคะปกคลุมอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดสงขลาแล้วก็ปัตตานีนราธิวาสซึ่งแนวโน้มก็อยู่อยู่กับที่ค่ะไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ ต่อมานะคะเป็นการรายงานอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเล็กว่าค่ะวัดได้ สามสิบห้าจุดเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะที่ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด วันนี้นะคะวัดได้ ยี่สิบสามจุดเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ แล้วก็ปริมาณฝนสถานีนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าแล้วว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็จะเห็นได้ว่า มีฝนตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีเรื่อยมาเลยนะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะแล้วก็มีฝนหนักในบางพื้นที่นะคะซึ่งสถานีที่วัดปริมาณฝนได้สูงสุดนะคะอยู่ที่ ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะวัดได้ หกสิบแปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยนะคะก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ยังคงมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองได้ในหลายๆพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักในบางในบางพื้นที่นะคะโดยในแต่ละจังหวัดนะคะจังหวัดเพชรบุรีก็จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักในบางในบางพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดประจวบลงมาจนถึง จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะฝนก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะแล้วก็อาจจะมีฝนหนักได้บางในบางพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงมานะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะแล้วก็จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะคะซึ่งส่วนใหญ่เองเนี่ยฝนก็จะก่อตัวในช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ แล้วก็เมื่อเรามาคาดหมายอุณหภูมินะคะอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ในช่วง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะแล้วก็อุณหภูมิสูงสุดนะคะจะอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้นะคะลมที่พัดปกคลุมอ่าวไทยเนี่ยก็ยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะความเร็วอยู่ที่ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคลื่นก็ต่ำกว่าหนึ่งเมตรนะคะแล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็อาจสูงมากกว่าหนึ่งเมตรได้นะคะก็ขอให้ชาวเรือชาวประมงนะคะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือแล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ขัดไม้ลักษณะอากาศนะคะเจ็ดวันข้างหน้าค่ะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะวันที่สิบแปดไปจนถึงวันที่ยี่สิบนะคะในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรีจนถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะฝนก็จะอยู่ที่ร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะเนื่องจากว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะฝนก็จะเพิ่มขึ้นสักอยู่ที่ร้อยละประมาณ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ แล้วก็ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ในช่วงวันนี้นะคะวันที่สิบแปดไปจนถึงวันที่ยี่สิบนี้นะคะฝนก็จะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะคะแล้วก็ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะเนื่องจากว่ามรสุม ตะวันตกเฉียงใต้ก็มีกำลังแรงขึ้นนะคะฝนก็จะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะค่าพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันพุธที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน